ฮัลโหลสวัสดีครับผมมือนี้เฮาอยู่กับสอง PYB Finland นะฮะวันนี้เราจะไปทำงานที่โอ้โห กรุงเทพนะฮะผมก็ ต้องเอาลูกไปด้วยเพราะว่าไม่มีคนดูแลแล้วก็คิดถึงลูกด้วยต้องเอาไปด้วยนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่มีคนดูแลมีอยู่แต่ว่าฉันคิดถึงลูก
อ่าก็วันนี้จะไปผู้อ่าจะไปงานเปิดตัวของตัวเองนะครับผมเป็นอ่า
แม่
อ่าพบปะตัวแทนนิดหน่อยนะครับผมเปิดตัวแป้งพับก็เลยเอาลูกไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีจ้าเร็ว นั่งวันนี้นั่งคาร์ซีทอย่างดีนะคะแน่นเอียดเลยค่ะ เดินทางไกลนะคะเนี่ยวันนี้เดินทางประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเลยนะคะ อืม คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเอาไปด้วยวันนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะ อ่าไปแบบไม่แวะที่ไหนไปแบบระมัดระวังที่สุด นะจ๊ะ
ต้องเป็นรถส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
รถส่วนตัวนะจ๊ะ ดีเจบอลูก
แล้วก็หอย
ปกติถ้าไม่เอาไปด้วยก็ประมาณเอ่อประมาณสามวันสี่วันเลยเลย
ขี่ออกจากบ้านก็คือทอดลูกแล้ว
อืม เดี๋ยวคุณพ่อไปนั่งหน้าก่อนคุณแม่พูดรอ
มัมมัมมัมอะมัมมัมมัม หนูจ๋า หนูจ๋าดีใจไหมลูก หนูจะได้ไปเที่ยวดีใจไหมคะ อ่ะยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวาน
คุณพ่อนั่งหน้าคุณพ่อนั่งหน้า
อันนู้นไหนไหนยิ้มหวานกัน ไอ้ดะ เอ้ยนมเฮียปาก กินเก่งนะเราเนี่ย อื
คนสีเลาะคนสีเลาะ
ม ไปไหนคะไปไหน ไปไหน ไปไหนคะ หนูจะไปไหนลูก
ย่ายถั่วที่คิดหัวหลานได้ป่ะเนี่ยเลี้ยนได้ป่ะเนี่ย
หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหนคะคนเก่งของแม่ หนูจะไปไหนลูก คนเก่งของแม่ ไปไหนคะลูก อุ้ยครั้งแรกเลยที่น้องจะไปบ้านลำลูกกานะคะ
ไปบ้านพักลำลูกกา บ้านฟ้าเปียรม
อีกหน่อยคุณพ่อรวยคุณพ่อก็จะซื้อบ้านเดี่ยวให้ลูกนะคะ
โอ้ยมองมีกะอยู่ให้มันครบนะอีพออีแม่เอ้ย
เธอจะสร้างเด้อมือนี้พวกเธอมีพิรุธ
พี่หลุดอีหยัง
พวกเธอมีพิรุธ
เดี๋ยวก็รู้มืออื่น
ไปทุกสิ่งก็เหรียญน้องบอลเนาะ ตุ้ยเด็ก
เจ็ดโมงเช้า
อะไรครับ
อ๋อยานตุ้ยบริขึ้นรถ
ให้ดูหนังหน้าคนที่มาด้วยหน่อยเร็ว
ไปอันบ้านสวนก่อนเด้อเพิ่นสิฝากแจว
สวัสดีครับผมตุ้ยโจ
หนูจ๋า
ตุ้ยกับ
ทำไมถึงมาด้วยบอกเขาสิ
ไปอั่นเก็บภาพบรรยากาศครับ
มีไลฟ์สดด้วยนะจ้างทีมมาสดมาอีกแล้วฉัน
จักบาท จากผู้ไทยบ่
ก็ก็เครือข่ายผู้ไทยแหละแต่ไม่ไม่ไม่แพงหรอก
อ๋อปิดก่อน
ไลฟ์แบบว่าบนเวทีจริงๆนะ
อ๋อโอเค
ก็มีการแสดงชั่วโมงเศษๆหนูน้อยพาเพลินชาแนล
อะไรลูกหนูชมวิวเหรอคะ หนูชมวิวเหรอคะลูก
เดี๋ยวไปแวะบ้านให้ลุยก่อน
โอ้โอ
ไปบอกแม่ลุยก่อนผมแม่ลุยไปนะ
ไปบอกแม่ยุ้ยก่อน
อันนี้นั่งคาซีทมัดอย่างดีไม่มีไหล มัดพนาว่าคือยังกินแหนมนี่ โซเฟอร์หญิงนุชซี่ชาแนล
ตอนไปเรื่องพ่อเป็นลางรถพ่อจะมา
หืม
ลางรถพ่อจะมาเนาะให้เขาปอกป้ายแดงได้นี่
จักบาทจักบาท จักบาท
สามร้อยนึง
ไม่อีหลีพี่ยังซื้อไม่เลยรถคันนี้
แบบซื้อใหม่แล้วเขาจะให้แบบนี้โลด
วันนี้เป็นวันที่
ซ้อมไปด้วยนะเพราะเวลาขี่เอาผ่านอ่ะ
ถ้ารถคันนี้มันเบาได้มันสิบอกว่า
มันขี่แรงไม่ได้มันต่ำ
ได้เลย
โอ้โอ้เอาถุงเทศ
ถ้ารถมันเบาได้มันสิบอกว่า
กับบก กับบคากดอกเธอกับ
ขอบคุณครับ
เธอกับ
จริงๆแล้วเขาบอกแรก
ซื้อแม่มาจิตติ
ถ้ามันเบาได้มันก็สิบอกว่ากรุณาล้างด้วยครับ
บุกบ้านสวนนี้ลุยก่อนเดินทางไปบ้านนี้ลุยก่อนนะคะ
อันผู้ล่างรถมันบอกว่าอันโดนตั้งวันนะครับพ่อแม่งใหม่อยู่หลังค่าหลายหลาย ก็บอกข่อย
กระไรต้องไปจอดอยู่ขางไปที่นี่
ใช่ไหมคะลูก
สิบตีสรุปอยู่ไปชมวิว
ใช่ไหมคะลูก
อืม
หนูจ๋า หนูจ๋า ป้าเจ้าคือมัดผมสวยเถอะลูกฮะ ป้าเจ้ามัดผมให้ร้านสวยเถอะว่า จับมือแม่ด้วย ใครจะไปเที่ยวคะ
โอ้ยรถฉัน
ฉันว่ามันมียุงในรถเนี่ยไม่เห็นอยู่
มา เปิด เสร็จก่อน
ใจเย็นเด้อ
เอามันเปื่อนแหม
เกือบฉันด้วยกัน เอ๊ะเลดอยู่
ว่าแมนมันถือประตูนี่เกือบนี่ หมุนเลย
เออร้านนี้อยู่ร้านคนบ่หลายบอก
ร้านชื่ออะไร
ร้านที่โกดังที่
ตัวลงไปจ้ะ เอาลงไป
ฮะ
เราสิโจก็ตุยเนี่ยค่ะ
ไทยเพิ่น
โอ้ หรือว่าเสี่ยวลงไปหาเนี่ยไม่ไม่อยู่อยู่บ่
เออสามสาม
มันมัดยากละรุ่ง อ่างเป่ายังนี่แต่รถมันบ่
ก็จะเอาให้แม่ต้อม
โอ้
เตรียมไทยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้โอ๊ต มันเริ่มอีดีแล้ว
จับโทรศัพท์ไปแล้วจ้า
เตรียมไทยสดแล้ว นี่กับแม่ก่อน
น้องสาวนี่ลุยซื้อรถไหมจ้า สวยมากเลย
ท่านได้ยังไง
โอ้ยขอขี่แน่รถไหมนะนะ จะไปเจอไหมยุ่ง
เปล่าครับ
เฝ้าอยู่จังหน่อยแต่ว่ากะค่าเจิมกับหลายขวดอยู่นะ สิขึ้นรถไปน้ำ
เอาไปแล้วดิ
ย่าน
เอาไปน้ำ
เนี่ย
เนียน
เฝ้าร้านให้เด้อจัว
จ้า
มีสรุปมีสรุปมีสรุป
โอ้ย เอ๊ะเต็มเนาะ
มีสรุปป่ะ อุ้ยเลิศมีสรุปด้วยอ่ะ
ฮะ ไป
จริงจริงว่าอี
มันนี่ตาไปอยู่ในรถ
ใส่ระบันห้อง
เอาใส่อันนั้น
จะเอาน้องไปน้ำยังไง
อ่ะ
อหย่างอีหล่ะอหย่าง
ให้อังเปา
อ่างเปาตุ๊จีน
อันให้อังเปาอัน บ้านตัวนี้ด้วยเด้มาลงเวทีเด้
อืม
ตรงเซ็นใบเจ้าที่บอเอาให้แม่
ยเอาให้แม่เห็นอย่างนะ
เอาให้
พยาบาลมาเจอรอยนะคะนี่
โอ้ยไอ้ไปพาขึ้นก่อนเลย
ปังปังรวยร่ำรวย
สาธุ
เขาว่า
ร่ำรวยแล้ว
สาธุ
บันทา
ลูกเออ
สาธุ
บันทาหมวดบ่พ่อกับสิพ่อได้ยืมมันนะ
หาเงินหาทองให้มันหมาน
เสียวลูกไปน้ำมือนี่
เอาคือแหงสั่นเออ
ก็บอกลงมา
มันมันมันทานเข็มขัดแล้วมันลงมาเลย
โควิดบอก
บอ
เดี๋ยวลูกก็ไปแบบไหน
ไปไปหอดหมองปั๊บ
มาชมรถไหมนะพี่น้องป้ายแดง
อ่า ไม่ได้แล่นใส่ ไม่ได้แล่นใส่
เอามีเส้นรูปความขึ้นรถใช่ปะ
เอาเอาไปเบิ้งไปเบิ้งกันน่ะ
ให้เขามาให้นั่งรถให้เขาแน่อยากเสียงดัง
ถ้าจะไปนั่งข้างคุณดอก ครับพ่อมาจะสองรอบแล้วนะ
เจิมหัวเนาะ
ขอบคุณขอบคุณ
ฉันชอบฉันชอบฉันชอบสีอัน
ที่ใส่
เออ
เอาเป็นสตาร์ทรถตัวจะไม่ได้บอก
มันเป็นดีไซน์แบบว่ามันเป็นทูโทนไง
เออแต่ตาโหลดได้อยู่อยู่หันละ
มีมีสตาร์ทมือไหมนี่
บอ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 สตาร์ดอก
เออนั่นน่ะน้ำมันพยาบาล
สวยงาม
โอ้ย
ว่าสิเอิญมาเจิมมาอ่านอ่านกินอ่านย่างหมูย่างอัน
เดี๋ยวรถเก่งได้ป่ะนี่
มือกามาพุ่นล่ะจังมานี่
เออเออ
มาเบิ่งไฟเปลี่ยนนะพี่น้องเอาเร็ว
พอเจียวข่อยไปใส่พอเจียวข่อย
ห้าเก้าสามหก
เขาเสียวอยู่น้ำงัวคืองัวสิออกลูกด้วยแล้วล่ะ
ทางไหนลูกเอาไปลูก
กลับมาคนนี้ได้กินหน่องงัว
ห้าเก้าสามหก
ห้าเก้า
พี่ตายสอนมาเออ ต้องสืบแบบว่า ข้างหน้าข้างหลัง
เออ
ว่าได้ซุปปลาย่างหมู
สิไปได้บานนี่มันสิคำมันสิไปขอนแก่นได้บานนี่
เบิ่งไป
รถเจ้าเรืออยู่บ่อยู่นี่รถตอนเดียวเจ้านั่น
ครับผม
อยู่นี่ไม่ต้อง
ลูกไหนอะไร
อยู่ไหน
จิ้มส่งเลยบ่
เอาไปไปแต่ตัวน้ำมัน
ตอนเดียวคืออย่าง
ที่เอาขี่ขันขาดไปส่ง
โอ้
อันอันนี้อันนี้แม่นี่
แต่โอ้ ยุ่ยพอเจียวข่อยดิ
บ่อยู่
บ้านเห็น
เลี้ยงงัวอยู่ดงคุณ
อุ้มอะไรล่ะนี่ของมันเขาจะฟังมันบอก
บ้านเห็นหนาเลย
มาข้าเจ้าสั่งมาสั่ง
ของเออ
ผู้ใดสั่ง
ต้องไปก็ยุ่ย
ปะตัวปะตัวเดี๋ยวปะตัวสิมาเอา
เออเออเออมีบอลเล่าย่างไปนั่น
เอาคือว่าให้คือว่ามามันเบิดหรอคือว่ามาฝาก
อีมัน
เอากุญแจไม่เถอะ
เออว่าเดี๋ยวไปหาแมวละ
อาแม่น่ะแม่
มันเสียเบอร์
เออเออนี่คือ
แบบกิโลก็ยังไม่อยู่
ห้าอยู่นะ
โอ้ยเลยบ่ได้อุ้มมัน
ครับดีป่ะเอา
นี่ก็มาให้
ครับดีป่ะเอาถามเนี่ย
ลูกฉันไปไก่ครับ
ดีเยอะค่ะดีอยู่ไปเลย
แน่นดีป่ะ
พากันไปโรงแรมมาพากันอาบน้ำเบิดทุกคนหอดโซ่เฟอร์เด้อจะมาลูก
ก็เป็นยางไปแบบ ที่เคยขี่มานี่บอลง
น้อย
เสียงแบบนิ่มรอด
นี่แต่แบบนี้นะไปถือในบ้านนั้นเป็นแก้วบอกนะหนู
มันบอกไม่เสียงเนาะมันแบบว่าอย่างเงี้ย
เอาไปฝากอาแม่
โอ้เอาไปใส่ไป
นั่งตาย
เปิดได้บ้าง
ได้ครับเปิดได้
อันนี้ได้ไหมชิ้นนี้ได้ไหมอ๋อได้ชิ้นเดียว
เล่าไป
โอ้ข้างน้ำมันนี่ใส่ชุดเต็มตัวแล้วมันนี่
ไปออกรถเนาะรถโต๊ะละเด้อ
เปิดตัวแล้ว ลงมาบ่คลิป
เติมรถน้ำลงแล้ว
ตื่นจะม่วงตื่นจะม่วง
ก็ตัวมาอะไร
ไปสิบโมงพุ่น หลอกข่อยมาแต่งตัวแต่ตีห้าแล้วสั่งค่ะ
ไม่ว่า ตื่นแต่เช้าหลายเมียดูว่าน้องมันไปเดี๋ยวสิวิ่งเรื่อง บอกเราอยู่อยู่หน้าหมู่บ้านตื่นแต่ตีห้า นี่ขี้เบใกล้นี่ เวลาตื่นตื่นเวลานี่ว่างั้นว่างั้น
ยันไม่ได้ไป
เอาเตียงไหมโอ้อันเก่า
เลือดอยู่ด้วยใช่ไหม
แต่ที่แต่ที่ว่ามาบอกเด้อ
อัน
เอาวันนั้น
แต่เล่นทองบอกสัน
เราลืมมาว่านี่
เปื่อยแต่นี่
ไปแบ่งเอา
อันโอ้
เจ๊พักเตะ
ไล่ไม่บ่นี่
เห็นเห็นของว่างเออ
เอาเมื่อย
เสียนไม่ว่าเสียนเก่าเป็นเสียนนี่นะ
อันนี้ ก็พอได้หละสันตัวไปอีกอยู่ก็บ่ฮู้เนาะ
เต็มเต็มบาทได้ว่าไปแจ้งมาช้าไป
เสียนเก่าเป็นไล่
ก็คือบ่ได้อยู่น้ำหมู่เนาะ
อยู่น้ำมู
ลูกสาวแพ็กน้องซื้อได้ครับ
จากดูตลอด ติดตามตลอดไม่ติดตามคอตลอด
พาลูกฉันไปไกลครับ
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนอยู่ก็ไปนะ
ก็ดูน้องเนี่ย
นอนในรถใส่เข็มขัด
ว่าครับแต่อยู่
ใส่เข็มขัดอย่างดีดิ
เออไปหาละให้เอาแมวเบิ่ง
ไปห้อง
แล้วจะเข้าไปเดินทาง
ไปขอนแก่น
ไปกลับมาให้ยางได้
เออ
จ้ามือ
ไปกันเดินทางปลอดภัยได้ลูก
จ้า
เอาสิกินข้าวมึงกินข้าวกันบ่
ไป
เดินทางปลอดภัยทุกคน
ขอนแก่น ไม่ได้หอนทางเนาะเนาะ
โอ้รถสวยเนาะ
แม่เด้อ
ศูนย์
อยากเอาว่า
ไม่เป็นอย่างไรเรา
จ้าโอเคค่ะ
สูงเขาเก่าใส่ไฟ
แม่กูได้นี่แม่กูเฮ็ดเขา
เป็นห้าสิบเดียวเรารถ
ต้องขอส่งน้ำดีดีกว่า
บี เอ็มดับเบิลยู
จ้า ต้องอยากไปไปกินยังก็อยาก
ไปไม่ต้อมสวัสดีค่ะ
กิน
มาท่าอ่านข้างว่าพ่อก็จะไปหาพยาบาล ไม่ช่วยเป็นเนอะ
บอกยังกันเป็นตะยานเนาะ
พอแอดรอปมาส่งลูก
ไปเลยจ้า
ราร่า
โอ้ยเมื่อไหร่บอลกุชชี่
หน
เออเราจะซื้อ
มันูไม่ยุ่งอีหลีบอสอะ
limited อย่างดี
มันไม่ยุ่งอีหลีคุณนี่
กุชชี่ limited
น้ำหอมบอก
เออ
เอออีหลี
ก็หลายแท้ยุ่งกันลูกได้นี่
ในห้องตู้เย็นใช่ไหมน้ำน้ำมันใส่อยู่
โบแมนบอลเอาไม่ขอแกให้เราสีดมื่อนั้น
นี่หยัง
ใส่หรอบอก
แต่แล้วอยู่ในกระเป๋านี่
ได้สดวะนะ
แบบหอมรส
หอมบอก
หอม
ว่ามันเหลือก่อนก่อนบริจาคได้เลย
รับแบบ ปุ่มปุยเลย
ไม่ซื้อของกุชชี่ช็อป ไปก็มีนะ
ตัว สาวจุ๋ม
ตรงไปได้หยอกใจ
ตรงไปทางนี้เนาะมันมีหลาบสีมันบ่ไปเด้
โอเคเดี๋ยวพวกเราเดินทางก่อนนะครับผมก็ น่าจะถึงจุดหมายปลายทาง พรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ฮะว่าบาปเนาะ
ตีสองน่าจะถึงแล้วนะครับผม Bangkok if don't รถติดนะฮะโอเค
ฉันลบอะไร
see you have a nice trip bye bye.